อ๋อคุณแอร์ คุณแอร์กินแล้วบอกเพื่อนๆหน่อยนะ
อื้อหือ ขมแอลกอฮอล์เลยอ่ะ
โหมึงอย่าปลอมเลยเอาดีๆ
เนาะ
อร่อยไหม
เรา
โอเคนะ
นิ่มเลย
อืมเอาได้ อืมไม่ใช่
ต้องบอกอย่างนั้นน้ำท่วมปีถึงจะอยู่ตัว ในจังหวัดอยุธยาชั้นในไม่ติดแม่น้ำก็ตามแต่ว่า เมื่อก่อนน้ำท่วมปีตรงนี้ก็กั้นมีการเริ่ม กั้นกระสอบทรายอะไรบ้างเพื่อให้รักษาไว้
อืม
อืมที่บูรณะไว้เนี่ยเนี่ยทีแรกเหมือนเขาจะมาบูรณะไว้ก็เป็นพวก ปูนเนี่ยเอามาฉาบฉาบเพิ่ม
ตรงนี้เหมือนน่าจะเป็นห้องโถงใหญ่เนาะ
อืม
เพราะดูจากเสาหลายต้นเลย อืม อันนี้ก็มีสร้างพระพุทธรูปนะครับ
องค์พระ
อืม โอเค ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไป ตอนนี้ครับเพื่อนๆฮะเราก็มาอยู่ที่ร้าน ร้านอะไรนะ
บ้านริมน้ำ
ร้านบ้านริมน้ำนะ สวัสดีครับ I think I will go นะครับวันนี้นะก็มาอีกแล้วครับ อี พี นี้นะครับ แต่เช้าแต่เช้าครับออกกันแต่เช้าวันนี้ นะเราจะพาไปร้านกาแฟแนวแนวชิคๆนะครับ ที่ไหนยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกเนาะอากาศไม่ค่อยดี แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ ใส่แมส ล้างมือ เดินทางปลอดภัย นะครับระมัดระวังก็ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นี่นี่
ยาไม่ได้มองนะเว้ย
เดี๋ยวเราเซฮัลโหลกับเพื่อนๆกันหน่อยนี่
ฮัลโหล
คุณแอร์คุณแอร์อ่าแล้วก็
ครับ ครับ
อันนี้คุณเบนนะใน อี พี ที่แล้วเพื่อนๆคงจำได้นะที่เราไปกินอะไรนะเอธิโอเปียกันใช่ไหม ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ร้านอะไรสิ
รักนา
รักนา
รักนา เป็นแบบน่าจะเป็นร้านกาแฟแบบอยู่ในทุ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีขี่
อยุธยาอยุธยา
มีขี่ควายปะ
ไม่น่ามีนะ เอออยุธยาไม่ไกลนะครับเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่นะ อ่านี่ มาดิ มาถึงแล้วครับ รักษ์นาคาเฟ่อยุธยา นี่คือด้านหน้านะครับ ลานจอดรถนะจ๊ะ เอาเราก็เดินเข้ามาในร้านนะครับ ก็มีของขายหลายหลายอย่างนะ อ่า นี่ ฝั่งขวามือนะครับ ก็เป็นเคาน์เตอร์สั่งของนะ ซ้ายมือไกลๆนู่นเลย มันก็เป็นที่นั่งนะครับ อ่า นี่นี่นี่ด้านหน้าเคาน์เตอร์นะครับ โอเคนะครับ ร้านตกแต่งด้วยไม้ไผ่เนาะ มุงด้วยใบจงใบจากบรรยากาศดีนะครับ โปร่งลมเย็นนะครับ อ่า นี่เป็นยังไง โอเคเลยนะฮะ อากาศดี อ้าว เดี๋ยวเรามาดูเบเกอรี่กันหน่อยเยอะแยะ มีมากมายนะครับ เลือกซื้อเลือกหาได้ตามใจชอบเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปสั่งของก่อนนะจ๊ะ อ่า เราก็มาตรการเดิมนะครับ เราก็ใส่แมสนะฮะ ล้างมือ ทำตามกฎทุกอย่างนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมสั่งอะไร นี่ครับ ก็มีเค้กสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็มีขนมอีกอันนึงเนาะ แล้วก็สมูทตี้ กาแฟร้อนนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราสั่งกาแฟกาแฟเบเกอรี่มากินเท่ๆ ถ่ายรูปเสียตังค์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ อากาศกำลังดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆร้านกันนะครับว่ารักนาคาเฟ่อยุธยาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เก็บภาพรวมๆนะครับ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาให้เพื่อนๆกันครับ เดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันได้เลยจ้า ไปครับ ต่อจากร้านกาแฟครับ ก็มาแวะทานข้าวนะฮะที่บ้านไม้ริมน้ำ นะครับ เป็นไงฮะ ยังไม่จุใจครับเพื่อนๆฮะมาอยุธยาเนี่ยจะไม่กินโรตีสายไหมนั่นไงฮะเข้าปากไปแล้วครับผมนะครับ ร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านบังอาบีดีนครับ นะฮะอยู่ที่ฝั่งเขาเรียกอะไรตรงข้ามกับโรงพยาบาลอยุธยาเลยครับเพื่อนๆนะครับ รสชาติคงไม่ต้องบอกนะครับ เต็มปาก ตัดมาอีกที่หนึ่งครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมแจ้งเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆด้วยนะครับ ก็ไม่สะดวกในการถ่ายทำนะครับ ก็เผื่อว่าเราไปล่วงละเมิดไปถ่ายติดเขานะครับ เขาอาจจะไม่ชอบไม่พอใจก็ นะครับ เราก็เลยขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ เก็บภาพรวมๆภาพกว้างๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ มันก็ เป็นเขาเรียกอะไรนะฮะอ่าก็ซากปรักหักพังนะครับ ตามที่เราได้เล่าเรียนมานะครับ โดยที่กรมศิลปากรเนี่ยก็ได้มาทำการทำนุบำรุงแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะมีข้อมูลนะครับ ในการมาเดินหรือว่าหาข้อมูลมาบ้างแล้วนะครับ ก็อย่างที่เรียนแจ้งไปว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยในจังหวัดอยุธยามีหลายที่มากๆเลยครับ เพื่อนๆครับผม
อืม
จะมีคนอื่นใช่ปะโอเคโอเคได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีอีกโอเคนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่รู้อ่ะดู
อัดอยู่นี่ไงกระแดงกระพริบ
อ่าโอเค
อะไรอ่ะ
มืดปะเปิดไฟหน่อย
ไม่มืดไม่เป็นไรหรอก
มืด
อ่ะ โอเคก็
ใส่แมสอยู่คนเดียว
เป็นยังไงบ้างวันนี้
Safety
Day trip หนึ่งวัน เช้ายันเนี่ยเช้ายันสี่โมงเนี่ยจะกลับแล้วเนี่ย
เพลียค่ะเพลียแดด
เหนื่อยเนอะเหนื่อยเหมือนกันเนอะ
นี่ขนาดไปวัดเดียวนะครับ
อืม
แผนไว้ว่าอาจจะไปวัดแต่ว่าไม่ไหว
โอ้ ไม่ไหวเนอะ
แดดแรง
เพลียแดดเพลียแดด
ใช่มันก็มีแดดแต่ดีนะที่แดดไม่ร้อนแต่นี่ขนาดแดดไม่ร้อนนะ
อืม
คือใช้เวลาเดินเอาจริงๆถ้า ถ้าใครอยากจะมาก็ต้องควรจะแบบมาทั้งวันก็คงมาแต่เช้าหน่อย
อ่ามาแต่เช้าหน่อย
พวกโบราณสถานนี้ที่นี่กว้างมาก
ถ้าอยากจะเดินครบๆนะครับ
อ่า
ครบๆแค่วัดเดียวครบๆเนี่ยก็ต้องแบบ
เป็นชั่วโมงนะผมว่า
นะอยู่กันเป็นชั่วโมงแค่วัดเดียวแต่ถ้าอยากไปแบบหลายๆวัดก็
กูว่าเป็นชั่วโมง
รีบว่ายรีบขึ้นรีบว่ายรีบขึ้น
ไม่แต่รู้สึกได้เนอะเข้าไปแบบขลังเนอะ
อืม ใช่ใช่ดูแบบ
รู้สึกถึงความขลัง
แบบเหมือนผ่านอะไรมาเยอะเรื่องราวต่างๆ
ใช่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 
ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า มีความรู้บ้าง ไม่มีความรู้บ้าง อันนี้นี่ก็ต้องขออภัยนะครับ คือเราก็ไม่ได้มาทำให้ตลกโปกฮาเนาะก็อยากให้เป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราละกัน
อืม ครับ
อ่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนดูแล้วก็อยากจะติดตามหรือตามมาก็โอเค เออ แล้วตอนเช้าร้านกาแฟเป็นไง เป็นว่าไง
นี่
ดีไหม
วิวสวยเนาะ
อืม
วิววิวสวยดี
อ่า ราคามันก็ไม่แพงนะ
อืมราคาไม่แพง
แต่พอไปถามแล้วเหมือนแพงว่ะ
ยังไงวะ
อ้าวก็ตอนแรกบอกคนละยี่สิบโซนโซนที่เป็น
ออกไปนั่งซุ้ม
อ่า
ซูมซูมยื่นออกไป
เออ
ใช
ตรงตรง่ นาข้าว
แต่พนักงานบอกว่า
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงมีของแถมให้นิดๆหน่อย
มีน้ำไปสองแก้ว
ๆอ่า อันนี้ก็
ก็แล้วแต่คนชอบเลือกเอา
เพื่อนๆมาก็ ดิวกันเอาเองนะครับ
อืม แล้วแต่เลือกเอา แต่ว่าก็
นะ
คงไม่นั่งนานขนาดนั้น ถ้าเรามาเที่ยวทีใครไปนั่งนานนานขนาดนั้น
อ่า ใช่ถูกไหม
อืมอาจจะนั่งชั่วโมงเดียว แต่ถ้าใคร
เออ
ชั่วโมง
อยากมาพักผ่อนเออยาวๆเลยสามชั่วโมงได้ก็
เขาให้เขาให้กี่ชั่วโมงนะสอง
สามชั่วโมง
สาม
สาม
อืม
แต่ไม่แน่อาจจะเป็นช่วง weekend เนาะ
ก็เป็นไปได้นะ
ใช่วันหยุด
weekend
ใช่ใช่
ก็จะได้แบบไม่นั่งนานก็
ราคาประมาณนี้
อืม
กำหนดเวลาให้อืม
แชร์แชร์กันไปใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกนะ ร้านอาหาร ร้าน
บ้านริม บ้านไม้ริมน้ำ
บ้าน อ่า ร้านไม้ริมน้ำ
อะไร
โอเค ก็โอเค
ชื่อมันคล้ายๆกันเนาะแต่ละร้านชื่อคล้ายๆกัน
เออ บังเอิญว่าช่วงที่เรามาเนี่ย มันมีผลกระทบจากน้ำท่วม
ใช่
ร้านบางร้านก็อาจต้องปิดเพราะน้ำท่วมอยู่
อืมน้ำท่วมเข้าร้าน
ร้านเราก็เลยแบบคิวยาวนิดนึงเนาะ
อืม
ไปนั่งรอนานนาน
อืม คือถามว่าอร่อยไหมก็ใช้ได้ ก็อาจจะไม่ได้สุดมาก
ไม่ถึงกับว้าว
เออแต่มันก็ขึ้นอยู่กับลิ้นของแต่ละท่านแล้ว
อืม
ใช
กัน อันนี้ก็พูดยากนะเรื่องรสนิยมนะใช่ไหมคุณแอร์
่
ครับก็แล้วแต่ชอบเนาะอาหารเขาก็มีหลากหลายเราอาจจะสั่งไม่โดนตัวเราเอง
เออ ลิ้นใครลิ้นมัน อืม ใช่
หรือว่าบางท่านอาจมาถึงสั่งโดนตัวท่านเองก็
เออ
อร่อยต่างคนต่างอร่อยไป
เออ แต่พื้นฐานราคาถูกเนาะ
อืมพื้นฐานก็ราคาพอรับได้รับได้
ราคาไม่แรง จับต้องได้
ก็ส่วนอาหารราคาส่วนอาหารกรุงเทพอะครับผมว่า
ใช่
ราคาไม่ต่างกัน
อืม ก็
ยังไงเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้ว
โอเค ยังไงก็
ครับ
ฝากติดตามนะครับ Subscribe ให้เราด้วยนะฮะ ก็ I think I will go นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็คุณแอร์คุณเบนด้วย
ไลค์ สับตะไคร้
โอเค วันนี้ก็เหนื่อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะจ๊ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย